เราเป็นคนขยันนะ ถ้ามีแฟนเป็นคนขยันแบบนี้ชอบป่ะครับ อะไร
ถ่ายรูปหน่อย
อะไร อะไร ไอ้ว่าไงจิ๊กโก๋ คุยอะไรวะ อยากโคม่าว่ะ อยากเฉียดตาย อยากโดนล้อม คลิปวิดีโออาจมีภาพและการใช้ภาษากวนบาทาอย่างรุนแรง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้าสิบ ปี ควรได้รับคำแนะนำหรือเรียกบิดามารดามาเฮฮาอยู่ข้างกันด้วยความหวังดี ควรนอนจะได้ไม่หลอนปีนเสาไฟ เข้าใจนะจิ๊กโก๋ถ้าพร้อมแล้ว ลุย สวัสดีครับผมนะฮะเจอกับผมอีกแล้วนะครับตั้มฮาล้านนะครับผม ก็วันนี้ผมจะ เรียกว่าเป็นคนขายพวงมาลัยนะฮะอ่าแต่ว่าขายธรรมดามันก็น่าเบื่อปะวะ วันนี้ผมจะมาขายพวงมาลัยโดยที่แบบ ผมจะเป็นคนฝรั่งนะฮะผมจะพูดฝรั่งขายพวงมาลัยนะฮะเดี๋ยวคอยดูกันว่า การขายพวงมาลัยของผมนั้นจะขายได้หรือเปล่านะฮะว่าแต่ว่าเราต้องไปหาซื้อพวงมาลัยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปขายที่สี่แยก And you don't know so and five and it's more smile and you don't fail and it's more smart by and it's what well right <laughs> เหมือนอ่ะเหมือนมากอ่ะไม่ได้เหมือนคนขายนะ เหมือนคนบ้า เออเดี๋ยวเราต้องเอาเงินของเราเนี่ยนะครับไปซื้อพวงมาลัยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปขายขายพวงมาลัยที่แยกนะครับโดยใช้ภาษาอังกฤษ Are you know the fly? Yeah, you okay? You know? Yeah, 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 yeah. อ่าอ่าเดี๋ยวเราดูกันนะฮะเดี๋ยวเราไปซื้อพวงมาลัยก่อนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมนะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดกิ่งกดเป็ดกดเจ็ดกดแปดกดเก้ากดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไปครับ ก่อนที่เราจะขายนะครับผม ผมเจอตู้ปันสุข เย้แค่ หยิบไปแต่พอดี หยิบแค่พอดีนะ มีอะไรก็ใส่ไว้ แบ่งๆกันไป พรุ่งนี้วันพระป่ะ อ่าพรุ่งนี้วันพระ อ่ะ อ้าวเหรอโอ้ยโอ้ ปิดไว้ ปิดฝั่งคุณผู้ชม เยอะไปฮะเดี๋ยวเขาหาว่ามาไหว้อะไร หยิบน้อยๆอ้าวแบ่งกันไป วันพระวันพระไหว้พระนะ อ่า ไปเราเอาไปขายต่อ ด้วยกันครับก็กดไปตาม
ได้ครับได้ครับก็มาคนสองคน มาดิ
เฮ้ยเร็วๆเด้อเฮ้ยเออ และนี่ก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับพวงมาลัยนะครับ and you know the fly the way the floor the fly the fat show fly fly and you know the way แฮร์รี่บัตสฟาที่มาแล้วผมก็อยู่ที่แยกของอ่าแยกแยกเทศบาล นครสมุทรสาครนะครับผมนะเพิ่งผมได้พวงมาลัยมาทั้งหมด
Okay.
กี่พวงวะ
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบพวงแล้วมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ขายได้หรือเปล่าครับพวงมาลัยนะครับผมนะโดยการใช้ภาษาของผมนั่นเองนะครับเป็นอาชีพที่ผมไม่เคยทำมาก่อนนะรู้สึกว่าขาสั่นกันไม่รู้ไอ้เหี้ย เวอร์ไปนะก็เวอร์ไปท่อคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเดี๋ยวรอรอรถติดก่อน And you know fly space fly Hit the smile yeah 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 Fly anything ใจ พวงมาลัยพวงมาลัย เออฮัลโหลยู ฮัลโหล ได้ครับผม ยี่สิบบาทครับผม ขอบพระคุณมากครับผม Are you smart sport face Oh yeah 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 oh yeah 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 uh, so thank you. Are you Ah and you smart spy and it's on the พวงมาลัย Hey you oh no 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 นี่นี่นี่ hello hello Are you and it's why yeah เดี๋ยวเดี๋ยวสบายสบายสบาย Oh no yeah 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 Oh no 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 อ่าอ่าอ่าหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่โอเคโอเค yeah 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 อ้าวฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล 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 <laughs> เออแล้วแล้วอยู่ อยู่ It is small space เย้รถไปแล้วรถไปแล้ว เฮ้ยขายได้ว่ะเฮ้ยระวังรถเฮ้ยขายได้ว่ะเฮ้ยขายได้ว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยขายได้เว้ยเฮ้ยขายได้สองพวงว่ะเฮ้ยเจ๋ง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 กล้องเดี๋ยวอยู่ไกลๆหน่อยนะแทนเอา พวงมาลัยพวงมาลัย And you smash smash handle small and you small พวงมาลัย Are you oh oh yo oh no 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 yeah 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 ah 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 okay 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 yeah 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 ah are you oh เอออ้าว เออเออขอบคุณครับ เออยี่สิบบาทพี่ เออเอา ไปเลยพี่ไปเลยเร็ว โอ้โหเกือบไปฮะเกือบไปครับคุณผู้ชมโอ้ เดี๋ยวรอก่อนตรงนี้เดี๋ยวรอรถติดก่อน ฮะ พนักงานเรียกว่ะ เป็นผู้ชายไม่ไปนะแต่นี่เป็นผู้หญิงไปดิรอคะแนนนะครับ เอาเร็วฮะ
มากเลยอ่ะพี่อ่ะ
ซื้อมาลัยก่อนครับ ฮัลโหล เออ you know fry? Yes, it's small and fry the fish strong. How do small to be right? Yeah, yeah, yeah. Oh
โอเคโอเค
one two three four.
ยี่สิบบาทได้กี่พวง
Four four four. Oh, okay. Yeah, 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 yeah. Yeah. Ah. Oh.
นี่กล้องนั้น
อ้าวแล้วเนี่ย อ้าวชิบหายกล้องไหนกันเนี่ย
กล้องนี้กล้องนี้
โอเคครับ เดี๋ยว Hello you and you สวัสดีไปสบาย Hello จุมา Hello yeah Hello no no Hello yo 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 Oh no no Oh yo Hello สวัสดีไป เฮ้ยชิชิกู ชิกู ชิกู เหงื่อแตก เหงื่อแตกอ่ะ เนาะโอ้โอ้สวยสวยสวย ฮัลโหลโย ฮัลโหลพวงมาลัยพวงมาลัย พวงมาลัยพวงมาลัย เออไปก่อนไปก่อนรถติดเดี๋ยวโดนจับ Hello Hello you know I love you so much to be to find to the way to why and you got to my hello No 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 Hello
พี่ขอด่าทีได้ปะ
คุยอะไรอ่ะ <laughs> จำได้อ่ะ อ่ะ อ่านั่นกล้องนั่นกล้องนั่นกล้องเอ๋ไก่อ่ะบอกมือให้กล้องหน่อย ให้คุยกล้องหน่อย อ่า ฮัลโหลฮัลโหลยู ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
รถสีแดงเรียก
ใครอ่ะ
สีแดงอ่ะ ตู้แดงอ่ะ
อ๋อ
เบส
อ่ะกล้องเร็ว ฮัลโหล มาดิ
ว่าไงจิโก้เท่าไหร่ครับ
มา ยี่สิบ โอ้โหโอ้โหเย็ดแค่รัวเลยอ่ะเอาไปเอ๊ ก็ยังมีคนจำได้นะครับคุณผู้ชมนะ ก็วันนี้ก็ถือว่า พอสมควร พอสมควรนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงจะต้องลาไปก่อนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดดาวให้เราด้วยนะครับผมลากันไปก่อนก็เหมาะสมพอประมาณแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ เฮ้ยคิดถึงพ่อ คิดถึงพ่อที่อยู่อังกฤษ ตอนพ่ออยู่อังกฤษนะ พ่อไม่ทำแบบเนี้ย พ่อไม่ทำแบบนี้หรอก I love you so much bye เดี๋ยวช่วยคุยอะไรแป๊บ เครียดหายไม่หมด Hello you switch five one four and then you know the way five and you switch one five Hey hey <laughs> ร้องเพลงแม่งเลยจัด <laughs> Hello yeah Hey this is what you want มาที่สำคัญนั่งหน้าโรงพักพอดีเลย วันพระนะ คิดว่าเราเป็นพระก็ได้ครับ
อะไรคะ
นะเราเป็นคนขยันนะถ้ามีแฟนเป็นคนขยันแบบนี้ชอบป่ะครับ อุ้ยคำแบบนี้นี่นะเอาเอาไปไหว้พระครับแล้วคิดถึงกันแล้วกันนะฮะ ไอ้เหี้ยเจ๊เขินเขิน อะไรอะไร อะไร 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 มา